สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Graphic Interchange Format หรือเรียกสั้นๆว่า GIF โดยใช้แอปพลิเคชัน VLLO ครับ ต่อมาขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นตอนของการเลือกรูปนะครับ โดยรูปที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นรูปที่เรานำมาทำเป็น GIF นะครับ โดยรูปที่ผมเลือกเนี่ยก็จะเป็นรูปของดวงดาวในระบบสุริยะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ โดยผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราว่าดวงดาวสุริยะครับ โดยต่อไปก็จะเป็นอัตราส่วนหน้าจอแล้วก็โหมดเนื้อหานะครับ โดยในส่วนของอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถเลือกให้เหมาะกับแพลตฟอร์มที่เราจะนำคลิปไปลงได้ครับ ส่วนโหมดเนื้อหาผมเลือกเป็นแบบพอดีครับ ครับ หลังจากที่เรากดสร้างโปรเจกต์แล้วนะครับ เราก็มาไล่เช็คดูรูปของเรานะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถขยับรูปเพื่อจัดลำดับใหม่ได้ครับ ต่อมาเราก็กดมาเล่นวิดีโอนะครับ เพื่อดูระยะเวลาในของภาพแต่ละภาพนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการปรับขนาดรูปภาพให้เหมาะสมกับรูปอื่นๆนะครับ โดยรูปโลกของเราก็มีขนาดใหญ่กว่ารูปภาพของดวงดาวอื่นๆนะครับ เราก็ต้องปรับให้มันเหมาะสมกับดาวของอื่นนะครับ ครับ หลังจากที่เราปรับขนาดรูปภาพดวงดาวให้เหมาะสมกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการลดระยะเวลาในการโชว์ภาพนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าสี่วินาทีเนี่ยมันนานเกินไปนะครับ ต่อเราก็จะมาเลื่อนแถบขาวๆด้านข้างนะครับ ปรับระยะเวลา โดยผมเลือกให้เหลือรูปภาพละหนึ่งวินาทีนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดูแล้วก็กระชับเวลาในการดูครับ ครับ หลังจากที่เราปรับระยะเวลาเสร็จหมดแล้วครับ เราก็จะมาเป็นเช็ควิดีโอของเรานะครับว่ามันพอดีหรือยังระยะเวลาในการโชว์แต่ละรูปเนี่ยครับสำหรับผมผมคิดว่าหนึ่งวินาทีเป็นระยะเวลาที่กำลังดีนะครับ เพื่อให้เห็นรูปภาพต่างๆของดวงดาวในระบบสุริยะของเราครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการอยากจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปเนี่ยให้เลือกทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็อยู่ในวงกลมนะครับ ที่เขียนว่ามีเดียนะครับ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มรูปอื่นเข้ามาได้ครับ หรือว่าใครที่ต้องการเพิ่มเพลงนะครับ ก็กดให้ที่เพลงพื้นหลังนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเพลงเข้ามาได้ครับ โดยภายในตัวแอปก็มีเพลงให้เลือกเยอะเลยนะครับ และยังสามารถใส่เสียงเอฟเฟกต์แล้วก็เพิ่มการพากย์เสียงเข้าไปได้ด้วยอีกครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ